สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามนักเรียนนะครับ มีนักเรียนท่านหนึ่ง เขาอยู่ Melbourne นะครับ เขาถามว่า เมื่อไหร่ หรือเมื่อใดเราจะจ่ายนะครับ เวลาเราซื้อบ้านหลังแรกหรือหลังที่สองเนี่ย ที่ออสเตรเลียเนี่ย เราจะต้องจ่ายค่า stamp duty นะครับ หรือว่าถ้าเป็นบ้านเราหรือถ้าเป็นที่เมืองไทยเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเป็นค่าโอนใช่ไหมครับค่าโอน ถ้าเป็นที่เมืองไทยเนี่ยเวลาเราทำการโอนเนี่ยเราจะต้องไปโอนที่เป็นที่กรมที่ดินใช่ไหมครับ แต่ที่ออสเตรเลียไม่ต้องนะครับ คือเราจะจ่าย ค่าโอนหรือว่าเป็นค่า stamp duty ของทุกรัฐนะครับ เราจะจ่าย ตอนวันโอนนะครับ เวลาเขาโอนเขาโอนแบบนี้นะครับนี่นะครับ ผมได้ข้อมูลมาจากอันนี้เป็นบ้านหลังที่ 3 ของผมที่แอดเลดนะครับ แต่ผมจะดูข้อมูลให้นะครับ คือเขาบอกว่าเวลาเราจะโอนเนี่ยเราจะต้องเสียค่า stamp duty พร้อมกับค่า fee ต่างๆของธนาคารด้วยแล้วก็ของนะครับแล้วจะเป็นของ ทนายด้วยนะครับ ในวันเดียวกันนะครับ สมมุติว่าเราจะ settlement หมายความว่ามันโอนวันที่ 11นะครับวันที่ 11 เราก็จะเสียทุกอย่าง วันที่ 11 เลยนะครับ ถ้าใครสนใจอยากจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ที่พอร์ตที่ออสเตรเลียและก็ที่ไทยนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ส่วนตัวนะครับผมก็ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่ออสเตรเลียที่ไทยนะครับ ผมมี 5-10 หลังแล้วครับ ตอนนี้ถ้าใครคิดว่าชอบแนวนี้ก็ ผมยินดีจับมือคุณทำได้เลยครับ สวัสดีครับ